สวัสดีครับผมมาพบกับช่องบ่าวโน่ ชาแนล คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวโน่ก็อยู่ในบรรยากาศครับผมกำลังซ่อมตู้นะครับผม ตู้บรรจุสินค้านะครับผมหรือว่า ตู้รถนั่นแหละครับผมตอนนี้บ่าวโน่กำลังจะเชื่อมปากนกแก้วครับผมเชื่อมปากนกแก้วนี่คือเป็น ตัวยึดตู้ระหว่างตัวตู้กับบานประตูนะครับผมให้มันสนิทครับผมให้มันสนิทแล้วลูกยางที่ได้สนิทนะพี่น้อง การที่เพื่อที่สิบ่ให้น้ำเข้านะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้านะครับพี่น้องครับผม นี่แหละคลิปนี้ก็รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวโน่ได้นะครับผมช่วงนี้ก็ กำลังที่เขาเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะพี่น้องเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเขาก็ต้องดูแลนะครับผมเพราะว่า เข้าไปใส่สินค้าครับผมเข้าไปใส่สินค้าบ่าวโน่ก็ กันเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับพี่น้องป้องกันบ่ให้น้ำเข้าเนาะครับ คลิปนี้ก็คือบ่าวโน่ก็สิไล่เฮ็ดรอบคันเลยนะครับผมรอบคันเพื่อเฮาไปเช็คเมืองว่า ปากนกแก้วหรือว่า หูตู้หรือว่านี่แหละที่เพิ่นเอิ้นภาษาช่างบ่รู้นะครับผมว่าเอิ้นนี่หยังแต่ว่าบ่าวโน่เอิ้นว่าปากนกแก้วนะครับผม เชื่อมเพื่อที่ให้ลูกยางเข้าสนิทกับขอบตู้นะครับผมนี่แหละพี่น้อง บ่าวโน่ก็ขึ้นเชื่อมเองนะครับผมขึ้นเชื่อมเองอยู่บนหลังคาตู้รถนะครับพี่น้อง นี่แหละครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าเกิดการเสียหายนะครับผมนี่แหละครับผมกับ คำพวกนี้ฝนตกบ่อยนะครับผมฟ้าก็มืดนะครับผมบ่าวโน่เฮ็ดนะครับผมกับ แล้วพี่น้องก็ดูแลกันไปซ่อมเองครับผมซ่อมเองครับผม ส่วนมากจะซ่อมเองนะครับพี่น้องส่วนมากจะซ่อมเองบ่ได้ไปเสียค่าช่างนะครับผมอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเองนะครับผมเพราะว่าเราต้องลดต้นทุนหรือว่าประหยัดบ่ให้ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไปหลายกว่านี้นะครับผมอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาพี่น้องนี่แหละครับผมอีกหนึ่งอย่างครับผมนี่แหละอาชีพขับรถบรรทุกนักว่า10 บานนะครับผม รถบรรทุก10 บานนะครับผม นี่แหละพี่น้องบ่าวโน่ก็เชื่อมอยู่หลังคานะครับผมแล้วก็สิมีทีมงานอยู่ข้างล่างนำนะครับผมเพื่อจะเปิดตู้นะครับพี่น้อง นี่แหละคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเมืองบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับผมบ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็นี่แหละก็สิประมาณนี้ก็ ม่วนๆหรือว่ายาวๆกันต่อไปเลยนะครับพี่น้องไปชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมกับระหว่างบ่าวโน่เชื่อมตู้ไปเรื่อยๆนะครับผมกับคลิปนี้พี่น้อง ก็สิ พาเมืองไปเรื่อยๆเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอันนี้เฮาก็ไล่มาใกล้ที่ฮอด หูเกือบหูสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องเกือบหูสุดท้ายแล้วครับผมนี่แหละ ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมหรือว่าเขามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโน่นะครับผมกับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับผมขอบคุณหลายๆทุกคนทุกท่านนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง